เกิดอะไรขึ้นเมื่ออั้มได้ยินเสียงหนิงในร้องข้ามกำแพง อีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ระหว่างอั้มพัชราภากับหนิงปณิตา ที่เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของเธอผ่านอินสตาแกรมบ่อยครั้ง และแน่นอนเมื่อสาวหนิงโชว์เซอร์ไพรส์ทำทุกคนอึ้งเมื่อไปร่วมรายการร้องข้ามกำแพง เมื่อคืนวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ท่ามกลางคำชื่นชมจำนวนมาก งานนี้เพื่อนอั้มก็ขอแซวหน่อย เมื่อบอกว่าเดินผ่านได้ยินเสียงคุ้นมาก คิดว่าใช่ คุณกล้ามาก แอด หนิงปณิตา ในขณะที่สาวหนิงได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมบอกว่าได้ดูกันเปล่า สนุกอะ นานๆทีได้ทำอะไรแบบนี้ เพื่อนๆโทรมาบอก มึงช่างกล้า ฮ่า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  นั่นดิ กล้าได้ไงว่า แฮชแท็ก เดอะวอลซอง ร้องข้ามกำแพง